ก่อนตัดสินใจปล่อยมือ 7 คำถามที่ต้องถามตัวเองและหาคำตอบให้ได้ ขึ้นชื่อว่าการเลิกลามักมีน้ำตาและความเสียใจเสมอ ฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดีก่อน ก่อนที่จะปล่อยมือหรือบอกเลิกใคร เรามาเช็คไปกับ 7 คำถามพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 มีแฟนแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือไม่ ให้ถามตัวเองว่าเวลาที่คุณมีความรักตัวคุณเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าการมีความรักที่ดีเนี่ยจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ต่างฝ่ายต่างผลักดันกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ข้อ 2 มีเป้าหมายหรือวางแผนในอนาคตร่วมกันไหม ก็คือคุณและเขาเนี่ยคบกันเนี่ยได้คุยเรื่องการวางแผนอนาคตไหม หรือแค่คบเขาไปวันๆเท่านั้นเอง ข้อ 3 ได้คุยกันหรือเปล่า มันหมายถึงว่าทุกวันนี้คุณได้มีการคุยกันไหม ได้ใส่ใจความรู้สึกของกันและกันบ้างหรือเปล่า ข้อ 4 ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีความสุขไหม ให้คุณถามตัวเองว่าเวลาที่คุณมีความรัก มันทำให้คุณมีความสุขขึ้นหรือเปล่า หรือว่าทุกๆวันเนี่ยมันมีแต่ความเสียใจ ความเครียด ความวิตกกังวล ข้อ 5 ได้ปรับตัวเข้าหากันและกันหรือเปล่า ก็คือเมื่อมีปัญหาเนี่ยคุณและเขาได้หันหน้าเข้ามาคุยกัน พูดคุยถึงปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกันหรือไม่ ข้อที่ 6 ทำไมถึงอยากเลิก ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้คุณเนี่ยถามตัวเองให้แน่ชัดก่อนว่าคุณอยากเลิกจริงๆ หรือมันเป็นแค่การประชดประชัน อยากให้คิดดีๆเสียก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดออกไปแล้ว ทุกคำพูดมันมีผลต่อจิตใจคนฟังเสมอ และอีกอย่างเวลาที่เราพูดอะไรหรือทำอะไรลงไปแล้ว มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ข้อที่ 7 ชีวิตจะดีขึ้นไหมถ้าได้เลิก คำถามข้อสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทบทวนดูให้ดีๆ เพราะว่าเวลาที่คุณเลิกกับเขาไปแล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นไหม และมีความสุขมากกว่านี้หรือเปล่า สุดท้ายนี้นะคะ ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ถ้าชีวิตรักมันยังสวยงามสำหรับคุณอยู่ ก็ไม่อยากให้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการปล่อยมือใครไปสักคนหนึ่ง อยากให้ใช้เหตุและผลประกอบในการตัดสินใจด้วยนะคะ